สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาต่อกันอีกรอบนะจ๊ะกับรายการเมาท์มอยกับนางฟ้านะจ๊ะแม่หมอริกะเลิฟทาโร่
กับนางฟ้า แม่หมอ แม่หมอจีจี้มาดามยิปซีค่ะ
<laughs> เอาเส ฉันสู้ฉันชนะ
ช็อกค่ะช็อกช็อกแบบ
ลืมว่าเกิดอะไรขึ้นใช่ไหม วันสุดท้ายแล้ววันเสาร์
ใช่อยู่ที่กับวันเสาร์นะคะเป็นยังไง
ดูดวงดูดวงเร็วๆปักนี้เป็นไงจ๊ะใช่ ไงฉันพยายามมี energy ไงจากที่ช็อกไปเมื่อกี้กับดวงตัวเอง
โอเค
ในเรื่องของ
โอ้ยดวงดี
การงานนะจ๊ะวันเสาร์ช่วงนี้มีเขาเรียกอะไรมีการตกลงเซ็นสัญญาอะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะจ๊ะมีการเขาเรียกว่า
อืม ใช่
joint venture หรอมีการเซ็นเอกสารนะมีแบบการร่วมหุ้น
อืม อ่ะ อ่ะ
ลงทุนทำธุรกิจมีหุ้นส่วนนะจ๊ะถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะแล้วก็มีการ
อ่ะใช่ อืมการจับมือร่วมกันอะไรใครจะดีมาก
ใช่ แล้วการตัดสินใจในการทำงานทุกอย่างช่วงนี้ประเสริฐเลิศเลอนะจ๊ะเรียกว่าดีเลยมีเรื่องของเขาเรียกอะไรอ่ะไปงานปาร์ตี้สังสรรค์เจอคนในเขาเรียกอะไรสายงานเดียวกั่นนะจ๊ะ
ใช่ อ่ะ อืม เราใช แล้วคุยกันถูกคอร่วม
คุยกันถูกคอมี connection เพิ
มาร่วมธุรกิจกัน่อะไรอย่างเงี้ยเออ
ม มี connection เพิ่มด้วยเจอคนเยอะขึ้นนะจ๊ะแล้วก็มีเรื่องของเขาเรียกอะไรไปงานสังสรรค์งานมงคลของคนในออฟฟิศงานแต่งงานช่วงนี้
ค่ะ อืม อ่าใช่
happy มีความสุขหลั่นล้าในการทำงานจ้ะ
สำหรับเรื่องของการเงินนะคะ ก็เรียกว่าบัญชีเนี่ยคล่องเลยค่ะ การเงินเนี่ยถือว่าดีนะคะ มีเงินที่สามารถเอาไปจับจ่ายใช้สอยอะไรไม่ได้มากมาย แต่ก็อย่าลืมตรวจดูแลบัญชีของตัวเองดีๆนะคะ ใช้เพลินเกินไปอาจจะหมดก็ได้นะคะ
มีการลงทุนเพิ่มนะแล้วก็เขาเรียกอะไรอ่ะเรื่องบัตรเครดิตอะไรทั้งหลายระวังนิดนึงเพราะว่าช่วงนี้ใช้เงินเก่งด้วยนะ
อ่า อ่าใช่สินเชื่อ ต้องดูดีๆนะคะ
จ้ามาต่อในเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่แล้วนะคนที่มีคู่แล้วเขาเรียกอะไรลดความเป๊ะเวอร์ลงมานิดนึง
อืม อ่ะ
อย่าจิกอย่ากาดเยอะกับแฟน
หรือคนที่กำลังคิดจะแต่งงานก็ได้แต่งงาน
ได้แต่งอ่ะถ้าคนคิดกันแต่งงานได้แต่งและจดทะเบียนสมรสด้วยนะในช่วงนี้เพราะฉะนั้นใครกำลังแบบว่ามองเขาเรียกอะไรอ่ะวางแผนในเรื่องของการแต่งงานนะได้เลยนะในช่วงนี้นะจ๊ะ
อืม อ่าใช่ความรักคือโอเค วางแผนใช่ หรืออนาคตอะไรคือได้เลยค่ะ
อ่ะต่อ
ส่วนในเรื่องของคนที่กำลังมองหาคู่นะคะ คนโสดก็เรียกว่ามีคนเข้ามาแล้วแบบว่าทำให้เรารู้สึกแบบเอ้ยคนเนี้ยมั่นใจเลยว่าเราอ่ะจะก้าวหน้าไปกับเขาได้ ซึ่งเขาก็จริงใจกับเรา
จริงมันถึงเวลาตัดสินใจเลยอะว่าคนนี้ใช่หรือไม่ใช่อะ
ใช่ แล้วเราจะก้าวกันไปต่อไปยังไง
แล้วคิดว่าใช่ด้วยนะเลิศนะโอเคอยู่ต่อจ้าสำหรับเพศที่3 ของเรา
อืมนะคะ เหล่านางฟ้าทั้งหลายนะคะ
ค่ะ เปิดมานะคะ ว่าจะเป็นยังไง
ไปเลยค่ะ โอ้ยดวงดีเนาะหมั่นไส้
อารมณ์เสียไม่ทาย การงานเขาเรียกมีโชคในที่ทำงานนะจ๊ะติดต่อประสานงานอะไรกับใครช่วงนี้ดีหมดได้หมดนะจ๊ะคุณอาจจะได้รับมอบหมายไปทำงานที่คุณอาจจะไม่ได้ถนัดมากแต่ทำได้ดีทีเดียว
ฟ้าวันเสาร์อะ เออ อ่ะ อืม ใช่แล้วผลประกอบการที่ได้กลับมาก็ดี การงานการที่เราก็ได้กลับมาดี
เงินก็ดีนะจ๊ะเขาเรียกว่าช่วงนี้สมองกลนะคิดอะไรเป็นเงินเป็นทองคิดอะไรก็ประสบความสำเร็จไปหมดฉลาดเลิศ
อ่าใช่ ลงทุนอะไรไว้ก็ได้เงินกลับมา
ใช
เรียก่ว่าการงานการเงินพวกนี้ดี อืมหมั่นไส้
ต่อแซ่
อะค่ะสำหรับของการเงินก็บอกไปแล้วนะคะว่าเงินที่ลงทุนไปรอเงินอะไรอยู่คือเงินมันจะงอกเงยกลับมาตามที่เราต้องการเลยนะคะซึ่งเงินอันเนี้ยถือว่าทำให้เรารู้สึกดีและประทับใจแล้วมีแบบว่าความสุขกับการใช้เงินด้วย
ใช่ มีเกณฑ์ถูกหวยอ่ะมีเกณฑ์ถูกหวยด้วยนะ
ถ้าคิดจะซื้อหวยก็ลองดูนะคะ
มีโชคอ่ะเรียกมีโชค
หมั่นไส้
อ่ะต่อในเรื่องของความรักนะจ๊ะความรักสำหรับคนที่มีคู่แล้วนะจ๊ะก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะเนี่ยความรักก็โรแมนติกนะจ๊ะแฟนอาจจะเจ้าชู้นิดนึงแหละช่วงนี้ทำใจซะเถอะนะแต่ว่าอย่างน้อยเขาเรียกอะไรอ่ะแฟนเรามีเสน่ห์แล้วก็มองด้วยความแบบว่า
ความรัก ใช่
กังวลนิดๆอ่ะเนี่ยมันขึ้นความว่ากังวลนิดนึงอยากรู้อยากเห็นเขานางคุยกับใครบ้างนะจ๊ะก็ไม่ต้องไปอยากรู้เยอะอยากรู้เยอะไปก็เท่านั้น
กังวลใช่ ก็ปล่อยของนางไปเพราะว่านางก็เป็นของเราโอเคปะ
แล้วช่วงนี้นางก็ยังน่ารักกับเราอยู่ก็ปล่อยไปบ้าง
อ่ะ ค่ะสำหรับคนที่ยังโสดเรียกว่าหมั่นไส้ที่สุดเพราะว่านางจะเจอคนในฝันค่ะ ซึ่งแบบเป็นคนที่นางรอคอยมานานแล้วซึ่งแบบอยู่ดีก็เจอโอ๊ยของฉันอย่างนี้เลยนะคะ ซึ่งเรียกว่ารับไม่ได้ค่ะ
ทำไมไม่เจอบ้าอารมณ์เสียเพราะฉะนั้นใครมาช่วงนี้คว้าไว้
เอาไว้เลยค่ะ
นั่นแหละ
ตามนั้น
ตามนั้น
และใครที่สนใจดูดวงกับแม่หมอริกกะ เลิฟทาโรต์นะคะ 0819851666 ค่ะ
ค่ะแม่หมอจีจี้ มาดามยิปซีนะคะ 0929693969 ค่ะ
จบแล้วเย้
จบแล้วนะคะโอเค เดี๋ยวพบกันใหม่นะจ๊ะปักหน้านะปักนี้แซบไม่แซบโดนไม่โดนนะมีคอมเมนต์อะไรนะคะก็ติดต่อกัน้มาได้นะจ๊ะที่ www.angelzab.com นะคะแล้วก็เพจของเราแฟนเพจของเรานะ AngelZab นะคะกดไลค์กันเยอะๆนะจ๊ะกดไลค์กันถึง
ก็พูดกันได ค่ะ แองเจิลแซบ
5,000 6,000 7,000 8,000 9,000 10,000เดี๋ยวมีโชว์ให้ดูนะโชว์ของแปลกโอเคป้าใครอยากดูโชว์ของแปลกกดไลค์กด
จะดีมาก โอเคนะคะ กดเลยค่ะชวนเพื่อนมากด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 เลยค่ะ
โอเค โอเควันนี้เรียบร้อย
บ๊ายบา ย
เหนื่อย